อย่างสมมติว่าพวกเรามาบวชเป็นพระเป็นเณรเราก็นึกว่าเออดีนะ เนี่ยเราเกิดมาชาติหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสได้มาบวชในพระพุทธศาสนา ตั้งใจปฏิบัติตามความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน เวลานี้เราฝึกสมาธิเราได้เจริญสมาธิกับเขาแล้ววันหนึ่งชั่วขณะครึ่งชั่วโมง หรือว่าหนึ่งชั่วโมง แต่อารมณ์อย่างนี้มันดีๆอย่างเนี้ยนึกแต่ส่วนที่เป็นกุศลวันหนึ่งชั่วขณะจิตเดียว ท่านกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ไม่ว่างจากฌาน และนอกจากนั้นพระพุทธเจ้ายังพูดต่อไปอีก เพราะว่าท่านที่ทรงจิตเป็นสมาธิวันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่งคือจิตว่างจากอารมณ์ชั่ว ทำอย่างนี้ได้ทุกวัน มีอานิสงส์ดีกว่าพระสงฆ์ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา นี่ท่านไม่ได้หมายความว่าพระหรือฆราวาสนะคนที่ทรงจิตดีเนี่ยเหมือนกัน พระสงฆ์ที่บวชในพระพุทธศาสนาบวชร้อยปีไม่ใช่อายุร้อยปีนะ บวชร้อยปีรักษาศีลทุกสิกขาบทบริสุทธิ์หมดไม่มีบกพร่อง แต่ไม่เคยเจริญสมาธิจิตเลยมีอานิสงส์ไม่เท่ากับท่านที่ทรงสมาธิจิตจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่งแต่ทำได้ทุกวัน นี่เห็นไหม นี่พวกเราเป็นนักบวชเนี่ยไปเห็นฆราวาสเขาอย่านึกว่าเราดีกว่าเขานักนะ เวลานี้ฆราวาสที่เขาดีกว่านักบวชเยอะแต่ผมไม่พูดว่าดีกว่าพระถ้าพระนี่ท่านดี แต่นักบวชนี่ไม่แน่ นักบวชไม่ใช่ว่าดีเสมอไปถ้านักบวชที่บวชทำใจเป็นพระแล้วนั่นเราเรียกกันว่าพระคือต้องตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ถ้ายังไม่ถึงพระโสดาบันนี่ท่านไม่เรียกพระถามว่าเจริญพระกรรมฐานด้วยความเต็มใจฉันเรียกพระพระโยคาวจร แปลว่าผู้ประกอบความดีเพื่อความเป็นพระ ตอนนี้ก็ดีหน่อยหนึ่งเป็นพระนิดๆยังไม่เต็มตัว แต่เป็นพระโสดาบันท่านเรียกว่าพระเต็มตัวยังไงยังไงท่านพวกนี้ก็ไม่ลงอบายภูมิ เป็นพระ นี่เข้าใจถึงคณิกะสมาธิไว้ฉะนั้นเวลาที่เราเจริญพระกรรมฐาน เราก็ควรจะรู้กำลังใจของเราว่าเวลานี้เราทรงจิตไว้ชั่วแค่คณิกะสมาธิหรือว่าเลยไปกว่านั้น นี่เข้าใจไหมเลย เข้าใจถ้าถามไม่รู้เรื่อง ใช่ไหม อ้าวตอนนี้ต่อไปสมาธิที่สอง เขาเรียกว่าอุปจารสมาธิ อันนี้ถ้าเรียกเป็นฌานท่านเรียกว่าอุปจารฌาน ก็ยังไม่ถึงตัวฌานจริงๆคำว่าอุปจาระนี่แปลว่าเขต นะ เป็นเขตของฌาน เรียกว่าอะไรนิดเดียวก็ถึงฌาน แต่ว่าท่านที่ทรงอุปจารสมาธินี่ ผมเห็นว่ายั้งตัวไม่อยู่สักคน พอเข้าถึงอุปจารสมาธิแล้วแป๊บเดียวมันเข้าถึงฌานเลยไม่ทันรู้ตัวมันใกล้กันเต็มที แต่ว่าก็จำจะต้องพูด จะต้องพูดถึงอุปจารสมาธิว่าอุปจารสมาธิเนี่ยมีความสำคัญมาก เราจะรู้ผีรู้คนรู้พรหมโลกรู้เทวดารู้นรกรู้สวรรค์รู้กฎของกรรมต่างๆก็อุปจารสมาธินี่เอง เราต้องรู้กันตรงนี้ถึงแม้ว่าเราจะได้ฌานสูงขึ้นไปถึงสมาบัติไปก็ตาม ถ้าพอต้องการจะรู้ขึ้นมาต้องถอยหลังสมาธิมายับยั้งอยู่แค่อุปจารสมาธิมันจึงจะรู้ ตอนที่จิตเข้าถึงอุปจารสมาธิตัวนี้จิตเริ่มเป็นทิพย์ ชักจะเห็นอะไรวับวับแวบแวบแบมแบมแบมเห็นนั่นบ้างเห็นนี่บ้างสีเขียวสีแดงสีเหลืองภาพคนบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าปรากฏว่าไปเห็นเขาจะไปยุ่งกับมันนะมันจะมาก็มามันจะไปก็ไปถ้าไปสนใจกับมันเข้าเราก็อย่าเสียสมาธิความดีจะเสียไป ตอนนี้เรามากล่าวกันถึงอุปจารสมาธิอาการมันจะค่อยๆไปแบบนี้ เดิมคณิกะสมาธิ สมาธิเล็กน้อยเนี่ยเราทรงอารมณ์ไว้ไม่ได้นาน คือเรียกว่าเราเริ่มต้นใหม่ๆเหมือนกับเด็กที่หัดยืนหัดเดิน ให้ตั้งไข่ล้มต้มไข่กินอะไรเนี่ยนะ ให้มันยืนยืนมันยืนได้ประเดี๋ยวมันก็ล้มอย่างนี้เรียกว่าคณิกะสมาธิ ถ้าอุปจารสมาธิก็เรียกว่าเด็กวิ่งได้ แต่ว่ายังไม่แข็งแรงเท่าผู้ใหญ่ เทียบกัน ตอนนี้อุปจารสมาธิจิตมันจะเริ่มต้นแบบนี้ พอเริ่มเข้าอุปจารสมาธิมันจะเริ่มเข้าถึงปีติก่อน และตอนนี้เราจะพิจารณาลมหายใจเขาออกได้ ว่าลมหายใจเขาออกของเราเนี่ยมันเริ่มเบาลง แต่ว่าเราจะไปพยายามให้มันเบาเองนะใช่ไม่ได้มันต้องเบาของมันเอง อารมณ์หายใจเขาออกจะรู้สึกว่าเริ่มรู้สึกว่ามันเบาเบาลง ตอนนี้อาการของปีติจะปรากฏก่อนแต่ว่าปีตินี่ท่านทั้งหลายต้องเข้าใจไว้ด้วยนะผมจะพูดเรียงลำดับไปถึงห้าอย่าง แต่ว่าท่านที่เจริญพระกรรมฐานจริงๆบางทีเข้าจุดต้นแล้วก็คว้าจุดปลายเลยอารมณ์จิตมันวิ่งเร็วเพราะบุญบารมีเดิม เนี่ยเสมอกันไม่ได้นะบางท่านก็ต้องไล่เบี้ยไปถึงห้าอย่าง บางท่านพอเข้าถึงขั้นสมาธิโอ้เรียกว่าปีติต้น พอคลำปีติต้นอยู่ได้ประเดี๋ยวหนึ่งมันก็แพลบเข้าไปถึงปีติปลายบางทีปีติปลายกระทบก็ไม่รู้สึกเข้าถึงฌานเลยอันนี้เรียกว่าคนที่เคยได้ฌานมาก่อน นี่เรามาว่ากันตามตำรา และตามลำดับ ปีติที่จะเข้าถึงลำดับแรกคำว่าปีตินี่แปลว่าความอิ่มใจ พออารมณ์จิตเข้าถึงปีติตอนนี้แม้แต่เป็นปีติเล็กน้อยรู้สึกว่าอารมณ์ใจมันชุ่มชื่นเบิกบานมีความดีเป็นพิเศษ จะมีอาการไม่แห้งแล้งเหมือนคณิกะสมาธิ รู้สึกว่ามีความพอใจมันอิ่มใจมันชุ่มชื่นบอกไม่ถูก ปีติตัวแรกก็คือขนพองสยองเกล้าผมจะไม่เรียกชื่อละนะ ชื่อมันจะชื่อยังไงก็ช่างตามภาษาบาลีไม่มีความสำคัญ เราต้องการเราต้องการอาการ อาการที่มันเข้าถึงเนี่ยมีความสำคัญ ที่แรกที่สุดนั่งนั่งอยู่ขนมันจะลุกสู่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 บังคับยังไงมันก็ไม่อยู่ ทีนี้ถ้าอาการมันปรากฏแบบนั้นจิตใจมันจะรู้สึกสบายชุ่มชื่นดีกว่าคณิกาสมาธิ จะมีการทรงตัวได้ดีอาการอาการปวดอาการเมื่อยอาการจิตไหลไปสู่ภายนอกมันจะน้อยลง มันจะทรงตัวได้ดีกว่า ในอาการขนพองสยองเกล้าขนลุกสู้ซ่าแบบนี้เป็นปีติตัวที่หนึ่ง ตอนนี้ปีติตัวที่หนึ่งพอผ่านไปบางทีก็ประสานกันปีติตัวที่หนึ่งเข้าถึงระดับปลายปีติตัวที่สองเข้ามา ถ้าปีติตัวที่สองเข้ามานี่ท่านต้องทราบว่าสมาธิจิตของท่านมันดีขึ้น นะ มันดีขึ้นปีติตัวที่สองคือความอิ่มใจมันจะเข้าถึง ปีติตัวที่สองนี่มีอาการแปลกน้ำตาไหล ความชุ่มชื่นจิตใจสบายแต่น้ำตามันไหลบังคับไม่อยู่ มันไหลมันบอกไม่ถูกไม่ได้คิดอะไรเนี่ยจิตใจมันสบายแต่มันก็ไหล ก็เรียกว่าไหลแบบคนดีใจ มันไหลของมันเอง เฮ้ยมันน้ำตาไหลพอปีติตัวที่สองผ่านไปน้ำตาไหลมันก็เลิกไม่ต้องไปบังคับให้มันเลิกนะบางทีมันก็ไหลวัน ปีติแต่ละขั้นเนี่ยบางคนทรงอยู่เป็นเดือนๆก็มี บางคนก็สองวันสามวันก็ผ่านไป บางคนก็พอขึ้นไปถึงปีติปลายก็เลยล่นหล่นมาถึงปีติตัวต้นก็มีเพราะคุมอารมณ์ไม่ดี ตอนนี้ว่ากันถึงปีติ ถ้าปีติที่สองเข้ามาถึงอารมณ์ใจมันชุ่มชื่นดีกว่ามีความตั้งมั่นดีกว่ามีความอิ่มใจดีกว่า น้ำตาไหล นี้ต่อไปปีติตัวที่สามเข้ามาจิตใจจะมีความตั้งมั่นดีกว่านั้นมีความชุ่มชื่นดีกว่า อีตอนนี้จะรู้ตัวตัวมันโยกมันโคลง นั่งบังคับมันไม่อยู่ถ้าเราทำจิตเป็นสมาธิมาแล้วมันโคลงไปข้างหน้ามาข้างหลังมั่งอะไรก็ตามแต่ว่าใจมันสบายมันคงตัวอยู่ ตอนนี้ถ้าอาการอย่างนี้ปรากฏก็อย่าฝืนปล่อยมันตามอารมณ์ ปล่อยมัน ทีนี้ลมหายใจเราจะรู้สึกเบาลงไปอีกนิดหนึ่ง มีความสบายใจมากไปนี้โคลงแรงหนักขนาดโคลงหัวโคลงข้างหน้าหลังหัวก็จะจะใกล้ๆจะถึงพื้นพื้นนั่งก็มี มันที่มันลอดนานๆแต่ใจไม่เคลื่อน ใจตั้งตรงอยู่เสมอมันมีอารมณ์สบาย นี่แสดงว่าสมาธิสูงขึ้น นี่ถ้าปีติตัวที่สามผ่านไปตีปีติตัวที่สี่มาที่เราเรียกกันว่าเพ่งคาปีติตัวนี้บอกชื่อนิดหนึ่ง เพราะปีติตัวนี้แปลกกับชาวบ้านชาวเมืองเขา ลอยขึ้นเหนือพื้น มันลอยขึ้นจริงๆนะ มันที่ลอยไปเป็นกิโลกิโล ถ้าไม่มีฝาเป็นเครื่องกั้น แต่ว่าขณะที่มันลอยไปถ้าเราเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะนี่ลอยขึ้นมาแล้วจะกลับยังไงเพียงเท่านี้จิตสมาธิมันเคลื่อน พอมันเคลื่อนแล้วมันก็ลงมานั่งที่ตามเดิมนั่งเรียบร้อยตามที่เรานั่งตอนเดิม อย่ากลัวว่ามันจะสร้างระเบียบให้เสียไม่มี ปีติก็สร้างระเบียบได้ดีมาก แต่ว่าการอย่างนี้ท่านอย่าคิดว่าทุกคนจะต้องผ่านนะบางทีไม่ผ่านบางทีมันผ่านเร็วเกินไปไม่รู้สึกแต่ให้รู้ไว้ว่าการของปีติอย่าไปตกใจมัน อาการของเพ่งกาปีตินี่มีพระบวชพร้อมกับผมอยู่องค์หนึ่งชื่อพระหยวก นี่ไม่ได้เอาเขามานินทาเนี่ยเขาสึกไปแล้ว ผมไม่ได้นินทาและผมไม่ได้พูดให้ฟังนี่ผมเล่าให้ฟัง ไง แกนั่งอยู่ด้วยกันตอนนั้นไปเจริญพระกรรมฐานในโบสถ์ ทำในโบสถ์ด้วยกันสี่องค์ ห้าองค์ด้วยกัน คือพวกผมสี่แล้วก็พระองค์นั้นหนึ่งพระโยก พวกเรานี่ความจริงตั้งแต่เข้าไปสามวันแรกพวกเราก็ได้ฌานสี่หมดอานาปานสติกรรมฐานพวกเราจบสี่องค์นี้นะ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการเข้าไปบวชเราตั้งใจจริงเข้าไปเพื่อพิสูจน์พระศาสนา ผมบวชนะผมไม่ได้บวชอย่างพวกท่านนะนะ ผมต้องการพิสูจน์พระพุทธศาสนาจริงแค่ไหน ว่าพระศาสนากับผมเนี่ยใครจะจริงกว่ากัน นี่ตอนนั้นมันก็หนึ่งในตองอูเหมือนกันเนี่ย เขาเรียกว่าหนึ่งในด้านระยำไม่ใช่หนึ่งในด้านดี ไอ้อยากจะรู้ว่าที่พระพุทธเจ้าตรัสที่พระเทศเนี่ยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันจะจริงไหม พวกเราก็เข้าไปบวชด้วยความตั้งใจจริงแล้วก็เอากันจริงๆพิสูจน์กันด้วยการปฏิบัติ อะไรก็ตามที่หลวงพ่อปานบอกตอนหนังสือบอกว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ทำอย่างนั้นอย่างนี้จึงจะได้ผลพวกเราเอาชีวิตเขาแลกกัน ถ้าเราทำจนทั้งถึงที่สุดถ้าไม่ได้เราก็จะไม่เชื่อพระพุทธศาสนา ไม่ใช่ว่ามันนั่งนึกก็ตามชอบใจใครก็พูดอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ไม่จริงหรอกไม่จริงไม่แน่หรอกมันจะเป็นไปได้ยังไง ไอ้แบบจิตบรมโง่แบบนี้พวกเราไม่ใช้กัน พวกเราต้องใช้การพิสูจน์ด้วยการปฏิบัติจริงอย่างที่หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านพูด ว่าเมื่อคืนนี้นี่ท่านไปเที่ยวนิพพานมา เห็นพระนิพพานใสเป็นแก้วมีรัศมีมันดาวและพระอาทิตย์ดวงใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าแม้สว่างไสวเหมือนพระอาทิตย์พระอรหันต์ทั้งหลายเหมือนกับดาว เวลานั้นพวกเราเข้าใจว่านิพพานศูนย์ แล้วก็นึกในใจว่าหลวงพ่อนี่ถ้าจะเปิดใหญ่ซะแล้ว พอนึกตอนนี้ท่านก็ยิ้มยิ้มนี่ท่านก็เลยบอกนี่พวกคุณนึกว่าผมบ้าดีนะ ไม่ท่านจะพูดดันรู้พระแก่นี่สำคัญ แก่โง่ซะดีกว่าดีกว่าแก่ฉลาดแก่เสือกฉลาดซะด้วย ไอเรานึกว่าเราฉลาดพอแล้วแค่นึกในใจเนี่ย ท่านบอกนี่พวกคุณเนี่ยว่าฉันบ้าดีนะ เนี่ยไม่ช้าพวกคุณบ้าตามฉันแน่ บ้าคนเดียวไม่พอนะคุณยรินนะ มาบอกให้เราพวกเราบ้าตามที่ด้วยไอเราก็พอดีกันนะคนไม่ค่อยจะดีนักเนี่ย พอท่านพูดแบบนั้นก็ถวายบังคมลาเลยเช้าไม่อยู่กับท่านแล้วเปิด เปิดไปไหนรู้ไหมเข้าป่าที่ เอาที่ท่านบอกว่าพระนิพพานมีพระนี่มีตัวมีตนนี่มันเป็นยังไง แล้วก็ศึกษามาแล้วนี่การปฏิบัติด้านถึงสมาบัติแปดนี่เราได้กันแล้วมันเรื่องเล็ก เรื่องเล็กสมาบัติแปดเราจะเข้ากันเมื่อไหร่ก็ได้ กำลังปวดต้องขี้เต็มที่เราก็เข้าสมาบัติได้ มันได้ทุกขณะใช่ไหม ไหนขี้ลงท้องเนี่ยปวดจีจะวิ่งเข้าส้วม นี่จะเข้าสมาบัติมันต้องเข้าในทันที นี่เป็นอย่างนี้นะเขาต้องทำให้คล่องแบบนี้ ว่าเข้าป่าแล้วก็กดตามที่หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านว่า ไม่นานนัก พวกเราก็ต้องไปขอขมาโทษท่าน พอกลับไปอีกทีหนึ่ง เห็นหน้าก็ไงคุณ บ้าตามผมแล้วหรือเอาคนแล้ว ก็เลยกราบขอขมาบอกครับเวลานี้เริ่มบ้าตามหลวงพ่อแล้วครับ แล้วบอกว่าผมมานี่ผมขอขมาโทษท่านบอกไม่ได้ เรื่องของพระศาสนาไม่ใช่เรื่องของฉันเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้า เธอจะเข้ามาต้องเข้าไปในโบสถ์ไปเข้ามาโทษพระพระประธานแล้วก็ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าถึงจะพ้น เป็นอันว่าพวกเราก็ต้องทำตามท่าน ตอนนี้ตอนพวกผมเข้าไปปฏิบัติพระกรรมฐานรุ่นแรกก็เหมือนกัน พวกเราเอากันจริงด้วยการปฏิบัติเป็นการพิสูจน์ไม่ใช่ว่านั่งฟังเขาว่าแล้วไอ้นั่นไม่จริงไอ้นี่ไม่จริงแบบนี้ใช้ไม่ได้แบบนี้ไม่เลยนรก ดูนักวิทยาศาสตร์เขาที่เขาสงสัยอะไรก็ค้นคว้าของเรามันค้นคว้าไม่ต้องลงทุน นี่ขณะที่นั่งก็อยู่ในโบสถ์นั้นพระหยวกแกได้เพ่งคาปีติ ตัวมันลอยขึ้นไปยันเพดาน พอหัวถึงเพดานกระทบกึกจิตมันก็เคลื่อนพอเคลื่อนมันก็ลงมานั่งที่เดิม แกลุกผุดผลัดเปิดประตูปึงปังวิ่งออกไปหาหลวงพ่อปานกลางดึก ไปถึงเรียกหลวงพ่อปานหลวงพ่อปานท่านก็เลยออกมาถามทำไม บอกขอเลิกครับไม่เอาแล้วไอ้เจ้าไอ้กรรมฐานแบบเนี้ยถามทำไมล่ะ มันลอยไปแบบนี้ดีไม่ดีผมลอยไปกลับไม่ได้ไม่เอาแล้วเลิกเลิกเลิก <laughs> บอกก็ลาเลย หลวงพ่อจะอธิบายยังไงก็ตามแกไม่ยอมเอาแกบอกแกเลิกบอกหลวงพ่อก็เลยบอกเลิกก็เลิกแกก็ไม่ว่าไงมันเรื่องของแก พอตอนเช้าเวลาฉันข้าวเสร็จหลวงพ่อท่านก็เลยคุยฟังว่าเมื่อคืนนี้ท่านหยวกเขามาขอลาจากพระกรรมฐาน ถามทำไมเพราะก็ได้เขาถึงอุเพงคาปีติตัวมันลอยขึ้นไปชนเพดานโบสถ์เขาเลยตัวมันกลับมานั่งตามเดิมเขาเขาขอเลิกฉันก็ไม่ว่าอะไร แต่ว่าไอ้คนกลัวดีแบบนี้มันหายากจริงๆนะพระคุณนะท่านว่าอย่างนั้น ใช่ไหม นั่นเขาเรียกว่ากลัวดี นี่คุณก็ต้องทราบว่าอุเพงคาปีติถ้าตัวมันลอยขึ้นจากพื้นนะ มันจะลอยไปถึงไหนก็ปล่อยมันตามสบาย แล้วก็ระวังให้ดีนะถ้ามันไปลงปุ๊ที่ไหนแล้วก็ต้องเดินกลับใช่ไหม ถ้าคุณตั้งใจว่าจะทำปีติให้เข้าถึงอุเพงตาปีติมาใหม่แล้วมันไม่เข้าแน่เพราะเวลาปีติมันจะขึ้นมันต้องวางอารมณ์เฉยๆไม่สนใจอะไร มุ่งเฉพาะลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนาต้องไม่นึกว่าเราจะได้อย่างนั้นไม่นึกว่าเราจะได้อย่างนี้ ถ้าไปนึกก็ต้องการแบบนั้นแบบนี้มันเป็นตัณหาเรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยคมันจะเข้าไม่ถึง นี่ถ้ามันลอยไปแล้วถ้าเราจิตคิดว่าเราจะกลับมันก็จะกลับนั่งที่เดิมคุณจะอะไรขีดไว้ก็ได้ เข่าวางถึงจุดตรงไหนก้นตู่ตรงไหนก็ตาม ขีดไว้เวลามันมานั่งปุ๊บเราลืมตาดูไม่ผิดไม่เคลื่อนที่มันจะทรงเดิมตามตามเดิมทันทีนี่ด้วยอำนาจของสมาธิ <coughs> ตอนนี้เมื่ออุเพงคาปีติผ่านไป ปีติตัวที่ห้าท่านเรียกว่าผรณาปีติ ปีติตัวนี้เป็นตัวสุดท้าย เมื่อถึงปีตินะอาการของปีติตัวนี้มีอาการแบบนี้ เราจะรู้สึกว่าหน้าตาของเรามันโตขึ้น มันใหญ่เหมือนกับกระโหลหรือกระดง แล้วก็รู้สึกว่าไอ้ตัวจะสูงขึ้นตัวจะใหญ่ขึ้นมามันมีความรู้สึกตามนั้น แล้วมีอาการสู้ซ่าคล้ายๆไอ้เนื้อหนังมันจะไหลออกจากไอ้ตามเส้นขน <coughs> นะ ไอ้ในตัวรู้สึกว่ามีอาการโปร่งรู้สึกสบายมาก มีความสบายมาก มันสบายจริงๆแล้วก็ชั่วขณะเดียวนะ ถ้าปีถ้าสมาธิมันเคลื่อนก็จะหายไป ถ้ามีอาการอย่างนี้แล้วก็ทราบไว้ด้วยว่านี่เป็นผรณาปีติเป็นปีติตัวที่ห้า แต่ความจริงถ้าปีติตัวที่ห้าเข้ามานี่ตัวสุขมันก็เข้ามา อาการของปฐมฌานมีอยู่มีห้าอย่างวิตกวิจารปีติสุขเอกคตา <coughs> เมื่อผรณาปีติเข้ามาแล้วตัวสุขมันก็เข้ามาด้วย นี่เมื่อตัวสุขเข้ามาเต็มที่ผรณาปีติอาการนั้นมันก็หายไป ถ้าอาการอย่างใดอย่างหนึ่งของปีติปรากฏขึ้น แล้วก็วันหลังถ้ามันไม่ปรากฏก็คุณจะไปสนใจกับมันนะ ถ้าถ้าเรานั่งเวลาไหนวันใดก็ตามจงอย่าคิดว่าอาการอย่างนั้นอย่างนี้จงปรากฏอย่านะ ถ้าทำแบบนี้จิตจะเข้าสมาธิไม่ได้ ต้องปล่อยตามสบายรักษาลมลมหายใจเข้าออกคำภาวนาเฉยๆมันถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างถึงไหนก็ช่างมัน อย่าไปเก่งเอาดี <coughs> พอตัวสุขเข้ามามีอาการยังไงไอ้สุขนี่ผมอธิบายไม่ได้นะ ผมถามพระอรหันต์มาหลายองค์แล้วท่านก็บอกว่าบอกไม่ถูก มันเป็นยอดของความสุขจริงๆความสุขที่เราเคยพบมาในโลกทั้งหมดนี่มันไม่เหมือน ผมอธิบายไม่ถูกอะ พูดยังไงมันก็พูดไม่ถูกมันสุขบอกไม่ถูกก็มันเป็นนิรามิตสุขสุขที่ไม่อิงด้วยอามิตร มีความชุ่มชื่นสุขสันต์หรรษานั่งแล้วไม่อยากจะเลิกอีตรงสุขนี้ต้องระวังให้ดีนะ ถ้าเข้าถึงสุขนี้เรียกว่าจิตเข้าเต็มอุปจารสมาธิ แค่ปีติอันนี้จิตเข้าถึงอุปจารสมาธิยังไม่เต็ม <coughs> ถ้าเข้าถึงสุขแล้วก็จิตเต็มอุปจารสมาธิ ต้องแค่ปีตินะระวังภาพ แสงสีต่างๆนะอย่าติดเป็นอันขาด จะมีภาพอะไรปรากฏก็ช่างเราต้องรักษาอารมณ์ของกรรมฐานเดิม สมมติว่าเราเจริญพุทธานุสติกรรมฐานถ้ามีรูปพระพุทธเจ้าปรากฏนั่นจึงจะนับเอา ถ้าหากมีรูปอื่นปรากฏทิ้งไปเลยจะใช้ใช้ไม่ได้ผิดทาง เป็นอันว่าภาพต่างๆไม่สนใจเว้นไว้แต่เราเจริญกสิณ ถ้าเราเจริญกสิณกองไหนเราถือนิมิตกองไหนก็ตาม ต้องจับเฉพาะนิมิตกองนั้นนะระวังนิมิตอื่นมันเข้ามาแทรกไอ้ตัวตัดนิมิตอื่นเนี่ยตัวตัด ถ้าเราไปยุ่งกับนิมิตอื่นเสร็จ พัง มันทำลายสมาธินี่เป็นตัวมารที่เราเรียกกันว่ากิเลสมารนี่ต้องระมัดระวังให้มาก ตอนนี้พอจิตเข้าถึงสุขนี่เรียกว่าเต็มอุปจารสมาธิ ต้องระวังให้มาก ระวังตรงไหนรู้ไหม มันนั่งไม่เลิกกันสิ พอจิตเข้าถึงสุขแล้วนี่ผมบอกแล้วนี่ว่าจิตเข้าถึงสุขเต็มอุปจารสมาธิปฐมฌานมันก็วิ่งเข้ามาถึงทันที ไม่ต้องเข้าไปเชิญมัน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพอจิตเข้าถึงสุขอารมณ์เป็นสมาธิจัดเอกคตารมณ์มันก็มารักษาอารมณ์ไปอันเดียว ทรงอารมณ์สบายไม่นึกถึงเรื่องอะไรทั้งหมดทรงอารมณ์อย่างไหนมันก็ทรงอย่างนั้นจิตโปร่งอยู่ตลอดเวลา แล้วบวกกับความสุขอีตรงนี้สิคุณเลยเจ็ดแปดชั่วโมงนึกว่าสองสามนาทีเท่านั้นแหละ นี้ต้องระวังนะอย่าปล่อยตามใจมันนะ ถ้าเราเข้าถึงตรงนี้ได้จงคล่องแล้วก็จงตั้งเวลาไว้เฉพาะอย่าทรมานกาย เราคิดว่าถ้าเราจะทนได้สักชั่วโมงก็เอาแค่นั้นแต่อย่าให้เกินชั่วโมงแต่ละครั้งนะ หากว่าเราเกินไปแล้วก็บางทีสามวันสี่วันมันไม่เลิกก็ได้มันสุขจริงๆมันไม่ปวดมันไม่เมื่อยมันไม่หิวไม่กระหายมาอะไรทั้งหมดมันสุขซะบอกไม่ถูก แล้วมันก็จะมีอารมณ์ชุ่มชื่นตลอดเวลาเพราะปีตินี่ก็แปลว่าอิ่มมันไม่มีอาการหิว ถ้าใจมันอิ่มซะอย่างเดียวตัวหิวมันก็ไม่มีร่างกายมันก็ไม่หิว อันนี้หากว่าเราเผลอไปปล่อยให้ไอ้ตัวเนี่ยมันทรงอยู่นานร่างกายเราจะถูกทรมานหนัก ต่อไปถ้าเกิดร่างกายทุพพลภาพฌานจะเสื่อม ตอนนี้การทรงฌานหรือว่าการจะทรงสมาธิให้นานแสนนานเท่าไหร่ต้องดูร่างกายของเราให้พอดี ทางที่ดีแล้วก็ครั้งหนึ่งก็ไม่ควรจะให้เกินหนึ่งชั่วโมงเป็นอย่างมากนี่ผมบอกคุณนะ แต่ผมเองนะโดนเขาบ่อยเหมือนกันนึกว่าหนึ่งชั่วโมงไม่ได้ตั้งเวลาไว้ บางทีว่าตั้งแต่หนึ่งทุ่ม มาสิบเก้านหรือสิบแปดนอะไรเนี่ย เผลอแผลบเดียวเขาตีระฆังพระเขาจะลุกขึ้นคลองผ้ากันแล้ว แล้วก็นึกในใจว่าไอ้พระมันตีระฆังกันทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวเดียวอย่างหัวค่ำใครมันตายกันที่ไหน ประเดี๋ยวที่พวกมาเคาะประตูเรียกแล้วบอกนี่นี่พอคุณพระเทวดา เขาจะไปบิณฑบาตกันแล้ว เรานึกว่าเดี๋ยวเดียว ทีหลังหลวงพ่อปานรู้ก็เลยบอกต้องจำกัดทีหลังไม่ได้คุณต้องตั้งเวลาไว้โดยเฉพาะ อย่าให้เกินหนึ่งชั่วโมงถ้าเราตั้งเวลาไว้ว่าหนึ่งชั่วโมงเราจะเลิกพอหนึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงปั๊บมันตัดทันที สมาธิจะตกทันทีนะ เราจะเข้าอีกไม่ได้ ต้องถึงเวลาแล้วเราก็ต้องพัก เมื่อพักแล้วเราก็ทำจิตพิจารณาอะไรไปก็ตามตอนนี้เวลานอน จับเวลานอนอีกที เวลานอนนี่จับอารมณ์ให้เป็นสมาธิกำหนดให้หลับไปเลย ขณะที่หลับก็ถือว่าหลับอยู่ในฌานขณะหลับถือว่าทรงฌานอยู่ตลอดเวลา ถ้าตายเวลาหลับแล้วก็ถือว่าเราจะได้เป็นพรหม เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มายับยั้งกันแค่อุปจารสมาธิเพราะว่าหมดเวลาแล้วนะ